สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแพรวก้านคอคลับนั่นเองค่ะ มามื้อนี้น้องแพรวก็มีที่เด็ดมวยนะคะ สุดปังของศึกมวยมันส์สนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ณ เวทีสนามมวยนานาชาติรังสิตช่วงแรกเริ่มเวลา สิบแปด นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง ทู โฟร์ ยู กดหมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็แอป Prime ที วี ช่วง สอง เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ช่วง สอง นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ รับชมได้ที่แอป Prime ที วี นั่นเองสำหรับวันนี้น้องแพรก็มีที่เด็ดมวยชอบ สอง คู่นะคะ ของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองช่วงแรกนะคะ มาฝากไว้พี่ชาวแฟนมัดมวยกันทุกคนเลย เข้าไปเบิ่งกันเลยว่าวันนี้น้องแพรมีคู่ที่เด็ดมวยอีหยังมาฝากนั่นเองค่ะ ไปที่คู่แรกนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์วันชนะมอราชภัฏนะคะหมู่บ้านจอมบึงพบเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีนั่นเอง เจ้าวันชนะนะคะฝ่ายแดงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นคนจังหวัดชัยภูมิ ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้งนะคะ รายนี้ก็เป็นมวยถนัดนะคะ มวยขวามวยจังหวะฝีมือ เตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแท่งไอคิวดีกว่าต้นๆ และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปหนึ่งไฟ แพ้ไปสองไฟ และไฟล่าสุดไปแพ้นอกยกสี่ Power Bank ช่ออนันต์ไฟนอนในศึกมวยมันส์สนั่นเมือง สิบแปด กุมภาพันธ์ปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และส่วนผู้ชกนะคะ เจ้าเขตตะวันไฟน้ำเงิน อายุ สิบเก้า ปีนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว สี่สิบ ครั้ง รายนี้เป็นมวยถนัด มวยฝีมือ มวยบูมวยมัดนะคะ และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยกะชนะไปสองไฟ แพ้ไปหนึ่งไฟ ไฟล่าสุดนะคะ ไปชนะน็อกยกสี่นะคะ เก่งเหนือสิทธิ์วัสแก้วในศึกเพชรยินดี ช่วงสองวันที่ สิบ เมษายน ปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะสำหรับคู่แรกในรายการนะคะ น้องแพรก็ออกชอบไปทางเจ้าเขตตะวันนะคะ ไฟน้ำเงินนะคะ เพราะว่าได้เปรียบฟอร์มสดนะคะ ความนุ่มกว่า แล้วก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมากกว่า มีเตะมีต่อยนะคะ มาสอกอันตราย แถมฟอร์มล่าสุดกับเพิ่งสิชนะน็อกมาด้วยนะคะ ถือว่าฟอร์มชกกันยังดีอยู่ ฟันธงเลยนะคะว่าคู่แรกในรายการนะคะ เจ้าเขตตะวันมกชสุพรรณบุรีสิสามารถเอาชนะ เจ้าวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงได้อย่างแน่นอนค่ะ ไปกันต่อที่คู่ที่สอง คู่เอกในรายการช่วงแรกนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยพบสิงห์กล่องธรณีมวยไทยนะคะ เจ้าซูเปอร์บอลไฟแดงอายุ สิบแปด ปีนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดตากนะคะ ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งรายนี้เป็นมวยถนัดมวยเขามวยเดินนะคะ เปิดเกมเดินชนนั่นเอง และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปหนึ่งไฟแพ้ไปสองไฟนะคะ ไฟล่าสุดไปแพ้นอกยกสี่สีธนันชัยสู้จีบะมีเกี่ยวนะคะ ในศึกเพชรยินดี ประจำวันที่ สาม เมษายน ปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และส่วนคู่ชกเขานะคะ เจ้าสิงห์นะคะ อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะคะเป็นคนจังหวัดยโสธรชกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ รายนี้เป็นมวยถนัดมวยขวามวยเข่าฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดแพ้ไปสามไฟติดเลยนะคะ และก็ไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับเพชรรุ่งซอกอเอกวินในศึกเพชรยินดี ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และสำหรับคู่เอกนะคะ ช่วงแรกในรายการนี้น้องแพรก็ออกชอบไปทางเจ้าซูเปอร์บอลไฟแดงนะคะ ดูว่าได้เปรียบช่วงชก ฟอร์มสดความนุ่มนะคะ และประสบการณ์ และเป็นมวยขวามวยเข่ามวยอาวุธครบเครื่องนะคะ มีเตะต่อยแรง และฟอร์มล่าสุดนะคะ มีชนะมีแพ้มาบ้าง แต่ว่าฟอร์มชกของเพิ่นก็ยังดีอยู่ ฟันธงเลยนะคะว่าคู่เอกในรายการนะคะ เจ้าซูเปอร์บอนเกียรติชัดชัยนะคะสีสามารถเอาชนะเจ้าสิงห์กล่องธรณีมวยไทยได้อย่างแน่นอนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สอง คู่ที่เด็ด สอง คู่มวยชอบนะคะ ของศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคมปี หกแปด ที่น้องแพรวเนี่ยนำที่เด็ดมาฝากไว้พี่ชาวแฟนมัดมวยกันทุกคนเลย ฝากไว้พี่ชาวแฟนมัดมวยเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแพรวก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ